วันนี้เรามาเที่ยวที่สวนเสือตระการนะครับ มาดูว่าจะมีเสือหรือเปล่า มาชมบรรยากาศกันครับ ตอนนี้น่าจะเป็นเจ้าของนะฮะ เจ้าของสวน ว่าอย่าให้อาหารนกนะครับ
อู้
ระวังนกกัด
ฮัลโหล อะไร
อื้อหือ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ดูนกแก้วครับ
อุ้ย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 อย่าใกล้นะโอ้ย
โอ้โห พูดได้ด้วยนะฮะใจเอ๋
ฮัลโหล ฮัลโหล
ใจเอ๋ โอ้ นกตัวนี้พูดได้ด้วยนะ
อย่าจับนะพี่ปื้ม
โอ้ มาดูตัวนี้ครับ
สวยมาก
ตัวนี้สวยอย่างกับนางฟ้าเลย
นี่นกแก้วนี่นกแก้ว blue and gold มา
สีจะได้จะงามเถอะเว้ย
อู้สวยเนาะ สีแบบ
มาดูครับ
พาเทล
นกแก้ว Blue and Gold Macaw
ให้ฉันถ่ายรูปหน่อย
ดูนะ โอ้โห ดู
โชว์เออโชว์ความสามารถนิดนึงเร็ว
สวยมากนะ ตามต่อนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง ในสวนเสือแห่งนี้ ห้ามให้อาหารลิง นะ แต่ ไม่เห็นลิงนะ ไม่เห็นลิงเลย อ๋อ ลิงจะมาอยู่กรงนี้ โอ้ นี่ไง ลิงฮะ ลิง โอ้โห ดูดูดูมันปีนครับ โอ้ โอ้ ลิงน้อย โอ้โห ลิงน้อยครับ ลิงน้อย ลิงน้อยกำลังน่ารัก อือหือ ดูความซุกซน ดูความซุกซนครับ
เออแมนอยู่เนาะ
และความน่ารักของเขา ดู โอ้ย ออกอยากเข้ากล้องด้วย อยากเข้ากล้องด้วย อ๋อ มาหลายตัวเลยครับทีนี้ ทั้งพ่อแม่ลูก พ่อแม่ลูกเลยทีนี้ มาไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ มาดูครับ ในสวนแห่งนี้มีนกกระจอกเทศด้วย โอ้ นกกระจอกเทศตัวใหญ่มากนะครับ โอ้ กำลังกินอาหารอยู่เลยนะฮะ ดูครับ อืม นกกระจอกเทศ
เนี่ยคุณ
นะฮะ โอ้โห นกกระจอกเทศตัวใหญ่ครับนี่ นกกระจอกเทศ ดูตัวของเขาครับ ความสามารถพิเศษคือวิ่งเร็วนะครับ วิ่งเร็วมาก แต่บินไม่ได้นะ วิ่งเร็ว อ่า มาครับ
อุ้ย
ตัวนี้ เป็น สวน
อุ้ย
โอ้โห เป็นป่า อุ้ย ป่า
พวกสอดแสบเนาะ
<laughs> เปิด
หอนหอน
มีแต่ปลาครับ นะมีปลาคาร์ฟด้วยครับปลาคาร์ฟ ผสมปลาตะเพียน ปลานิล ปลาบึก รวมกันเลยนะครับสระแห่งนี้ เป็นร้อยตัวนะครับนี่โอ้โหนี่ อ่า น้องมีนา ให้อาหารปลาแล้วนะครับโอ้โหดู โยนลงไปลูกโยนลงไปเออ
ระวังถุงไปนะ
อ่าโยนลงไปโยนลงไป
เอามันอยู่น้ำกันนั่นเหรอ
โอ้มันอยู่ด้วยกันครับโอ้โห
ระวังถุงนะลูก ถุงเดี๋ยวเราไปทิ้งถังขยะผุนที่นา
เยอะมาก มา มีนาให้อาหารแล้วนะครับดู ความสุขสน ของปลาครับแย่งกันกินโอ้โหเป็นร้อยตัวนะครับนี่ โอ้โห ดูครับความสุขสน อือหือตัวนี้ ตัวนี้นกยูงนะครับนกยูง นกยูงครับโอ้โห ขนเขาสวยมาก อ่า นกยูงนะครับดูหางเขา หางอย่างสวยนะครับนกยูง อืม อือหือดูครับดูหางดูหาง ความสวยของหางนกยูงนะครับ ถ้าราคาต้องดีขึ้นเศรษฐกิจต้องดีลูกหลานมั่งมี เขาบอกว่ามีเสือ ทางนี้อ๋อเขาบอกว่ามีเสือมาดู หนูมีนา มีนาพาเที่ยวนะฮะ มีนาพาเที่ยวอู้ ตัวนี้เสือขนานแท้ฮะ นี่เรียกว่าเสือดาวนะเสือดาว อ๋อ
อุ้ยอุ้ยมันมัน
เสือดาวครับเสือดาวตัวใหญ่ แต่เขาไม่เห็นหน้านะเขาหลบหน้าอยู่เสือดาวตัวใหญ่ครับ ไปนะครับโอ้โหมีนาพาเที่ยว
โอ้มันหมุนไม่ได้มีนา
เครื่องเล่นครับเครื่องเล่นเครื่องเล่นรูปโลก
มีนาหมุนไม่ได้
โอ้โหของเล่นเด็กเต็มเลยนะ
จะป่าหลายเจ็บ
ไหน ไหนอยู่ไหน อ่ามีนาพาเที่ยวครับตอนนี้บอกว่าเห็นเสือใหญ่แล้ว โอ้โห ตัวนี้เขาเรียกว่าเสือโคร่งโอ้เสือโคร่ง เสือโคร่งครับเสือโคร่ง โน่ดูตัวเสือครับ
เขามองเราอยู่หรือเปล่า
ตัว
โหเขาหลับ
ไม่เห็นเลยนะฮะไม่เห็นตัวเสือ มองในกล้องไม่เห็นครับ โอ้กำลังนอนอยู่นะครับกำลังนอนอยู่นู่น อยู่ข้างในมีเสือทั้งหมด สี่ตัวนะสี่ตัว เสือโคร่งใหญ่ครับคงจะหิวน่าดูครับเดินวนอยู่ตัวนี้จะเป็นกรงกระต่ายครับ ไหนนอนตัวกระต่ายทำไมไม่เห็นตัวกระต่ายเลยมีแต่รูโอ้ นั่นไงเขานอนอยู่นั่น โอ้ นั่นไง เจ้ากระต่าย นอนอยู่ในรูครับกระต่ายโอ้โห ดูครับ คลอดรูอยู่นะครับกระต่าย โอ้ เขาบอกว่ามีจระเข้ด้วย ไหนจระเข้อยู่ไหน โอ้ตัวนี้นกยุงนะฮะนกยุง นกยุงอีกแล้วตัวนี้ไก่ป่า มีจระเข้ด้วยไหน โอ้จระเข้ครับ <coughs> จระเข้น้ำจืด ไหนล่ะตัวมัน โอ้ โอ้โหถ้าถ้าเจอในสระจะเป็นยังไงเนี่ย ถ้าเจอในสระในคลองเนี่ยฮะ อ่ะซูมดูฮะโอ้โห นั่นคือเขานะฮะ เจ้าชาละวัน จระเข้น้ำจืดนะฮะ โอ้สุดยอดนะครับ มาดูตัวมัดคอดโอ้โหออกมาอยู่แล้วนี่ ตัวนี้ก็จระเข้ ครึ่งบกครึ่งน้ำต่อครับ ตัวนี้จะเป็นวัวโอ้โห วัวพันธุ์ ที่จริงแล้วน่ะ นะมาเจอสวนสัตว์ มาอยู่สวนสัตว์มีวัวนะครับมีวัว โอ้วัวพันธุ์ สวนสัตว์เรา ไม่ได้มีแค่วัวอย่างเดียวโอ้โห มีไดโนเสาร์ มียีราฟครับ นี่ตอนนี้ไดโนเสาร์ใหญ่นะครับ โอ้นี่น้องมีนาพาเที่ยวดู โอ้ยไดโนเสาร์ใหญ่ ตัวนี้ตัวสีเขียว โอ้โหมาดูครับ ตัวนี้ไดโนเสาร์กินเนื้อโอ้โห โอ้ ไดโนเสาร์ใหญ่กินเนื้อครับตัวนี้อ้าวดูมันอ้าปาก โอ้ ตัวนี้กินพืชนะฮะ ตัวนี้กินพืช กับมีนาพาเที่ยวครับวันนี้ กับน้องปื้ม
อุ้ยเสือมีแต่ตัวใหญ่ๆแต่
อืม
อุ้ย
นะครับ บรรยากาศ
อุ้ย
ตัวหลักของเรื่องนะฮะ
นี่ไงตัวนี่ตัวหลักของเรื่องใหญ่
โอ้โห นี่เสือขาวครับ ไม่เคยมี ไหนครับ เอาตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่นะ
นอน
เสือเสือจะชอบนอนตอนกลางวันนะฮะ ตอนกลางคืนจะออกล่าเหยื่อ โอ้ เสือขาวครับ
เสือขาวสอง
นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และก็ติดตามคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ